เฮ้ยถุงไหนเนี่ย
เออเอาถุงนั้นก็ได้นะเจอรี่นะมีเยอะยังไงเกรซก็ต้องล้างปลาอยู่ดี
หลับกันหรือเปล่า
ทุ่มครึ่งก็มีแต่แม่แกนั่นแหละที่หลับเวลาเนี่ยนะเธอก็จะอยู่หลังบ้านเหรอมั้ง ทำอะไรอ่ะฮะ เธอเพิ่งสิบเจ็ดนะเจอรี่
แล้วไง เธอโตพอ <laughs>
เธอจะไม่โตพอสำหรับคนอย่างแกหรอกนะเจอรี่
เกรซ
ฮะเอาอุ้ย มีอะไรเหรอ
มีเรื่องแน่
เดี๋ยวเจอรี่รอเดี๋ยวพ่อจะไปด้วย
เกรซ เนียเด มีใครอยู่ไหม นี่เจอรี่กับเวิร์นนะ
อะไรเนี่ย
แกเป็นใครอ่ะ
หืม
เจอรี่ระวัง
ถอยไป
ฮะ โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ ฮะเจอรี่ พระเจ้าช่วยเจอรี่เจอรี่ พูดกับพ่อสิลูก อ๋อเจอรี่พระเจ้า เจอรี่เจอรี่ เป็นยังไงบ้างลูกอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เจอรี่ ฮะเอ้ย
เราต้องไปก่อนมันกลับมานะคะ ย่าคะ เราต้องไปแล้ว
ไอ้บัดซบเอ้ยแกฆ่าลูกฉันฉันจะฆ่าแก เฮ้ยไอ้บัดซบ ไอ้ตัวประหลาด
<gasps>
ยุ่นเจียช
เหมือนเทวดาเลยนะ
ไม่หรอกค่ะ
เธอถูกยิง
ย่าค่ะหาทางหนีกันเถอะ
เราฝันไปแน่ๆเลย
ไม่ได้ฝันแล้วค่ะ เหลือเชื่อเลยนะ พวกเขาอยู่นี่
ย่าต้องไปช่วยเธอ
ย่าค่ะอย่า
เออ คุณผู้แสนงาม ฉันอยากช่วยคุณ ฉันมาช่วย นะ ฉันช่วยอะไรไม่ได้ ควรจะส่งเธอไปโรงพยาบาลดีกว่า ที่นั่นจะดูแลเธอได้ดีกว่าฉัน
ย่าคะ
คุณต้องส่งเธอไปโรงพยาบาล
เขาไปโรงพยาบาลไม่ได้หรอกค่ะย่า
โดย แอล สิบเก้า และ แอล ยี่สิบเจ็ด ไปที่บ้านคลาร์กด่วนตอบกลับด้วย
รับทราบเหรอ
หน่วย ยี่สิบเก้า และ ยี่สิบแปด เตรียมพร้อม นายอำเภอแม็กแมนจะไปถึงสี่ทุ่ม